มาดูบอนหูช้างด่างเหลืองกันนะ ต้นนี้มันก็ด่างๆเขียวๆสลับกันไปเนาะก็แน่นอนไม่ได้นะครับ <coughs> ถ้าใบไหนมาด่างก็คือด่างสวยไปเลยเห็นไหม มันก็จะเขียวเป็นฝั่งๆเห็นไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับด่างฝั่งเดียวนะ มันก็จะด่างอยู่โซนเดียวเห็นไหมโซนเนี้ยครึ่งอันไปเลยอันนี้ก็จะเป็นหน่อ <coughs> หน่อของต้นนี้แหละ เห็นไหมครับ หน่อของเขา นะ นี่ หน่อนี้ก็สวยหน่อยก็เอามาทำเป็นแม่เนาะสีเขียวๆเขียวๆมีไหมมีนะครับ ถามว่าเวลาเราไปลุ้นไข่เนี่ย ไปลุ้นไข่มีโอกาสได้เขียวไหมนี่เลยคำตอบนะครับเขียวปัดนะครับ เขียวทุกใบเขียวไม่มีด่าง หรืออาจจะเป็นในกรณีที่ ด่างนิดเดียว มีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูบอนหูช้างด่างเหลืองกันนะ ต้นนี้มันก็ด่างๆเขียวๆสลับกันไปเนาะก็แน่นอนไม่ได้นะครับ <coughs> ถ้าใบไหนมาด่างก็คือด่างสวยไปเลยเห็นไหม มันก็จะเขียวเป็นฝั่งๆเห็นไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับด่างฝั่งเดียวนะ มันก็จะด่างอยู่โซนเดียวเห็นไหมโซนเนี้ยครึ่งอันไปเลยเนี่ยเห็นไหม ถามว่า มันเขียวเยอะไหมมันก็ไม่ได้เขียวเยอะนะครับ มันก็เขียวแบบ อย่างเงี้ย แต่บางใบเขียวเลยก็มี เขียวหมดเขียวสุดก็มีนะครับ ดูอย่างหน่อนี้นะครับ นี่หน่อนี้สวยเลยนะครับ สวยเลยนะสเตียหรือเปล่าลายสเตียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ดูไม่เป็นเนาะแต่คือสองใบเนี้ยลายเหมือนกันสวยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรอลุ้นใบที่3นะครับว่าจะแยกไหม ถ้าออกมาสวยก็แยกนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์เนาะทำแม่พันธุ์ โอเค แล้วก็มีหน่อๆที่แยกออกมานะครับหน่อๆที่แยกออกมาอีก อันนี้ก็จะเป็นหน่อ <coughs> หน่อของต้นนี้แหละ เห็นไหมครับ หน่อของเขา นะ นี่ หน่อนี้ก็สวยหน่อยก็เอามาทำเป็นแม่เนาะ เอาไปตั้งแม่ในอนาคตหน่อนี้ก็อีกหนึ่งหน่อ นะครับส่วนต้นนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นบอนหูช้าง ด่างขาวนะแต่เป็นสี่สีเป็นสามสีไปแล้ว ขาวเหลืองเขียวอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ซื้อมาแถมมาพร้อมกันนะครับ ส่วนเจ้าพวกนี้ก็จะเป็นพวกไข่นะครับพวกไข่ที่ได้มาจากเขานี่แหละ ได้มาจากต้นแม่ต้นนี้นะครับ นี่ก็มีขายไปแล้วบ้างก็มีนะครับขายไปแล้วบ้างก็มีเนาะมีตายบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่บางทีก็มีรากเน่าบ้างก็มีนะ สำหรับผมนะครับผมรดน้ำนะรดน้ำ2 อาทิตย์ครั้งพอนะครับเพราะว่าผมเอาไว้เนี่ยในร่มมันเป็นสแลนอย่างนี้เลยนะครับ แสงมันก็จะเข้ามาเนาะ เราก็คอยหมุนแค่กระถางแค่นั้น หมุนแค่กระถางเวลาต้นเขาเอียงอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมผมเพิ่งหมุนไปทางนี้มาผมเพิ่งหมุนกลับมานะครับต้นก็จะเอียงหาแดด เราก็แค่หมุนกลับเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นไข่ไม้ไข่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ก็เก็บไว้นะครับไม้ไข่สวยๆนะ ส่วนอันนี้เป็นไม้หน่อนะครับไม้หน่อ เฮ้ยไม้หน่อหรือไม้ไข่วะ ลืมไปละ อันนี้ ว่ามันโตไวจังอะ น่าจะเป็นไม้หน่อนะครับอันนี้นะน่าจะเป็นไม้หน่อนะครับ อันนี้เป็นไม้ไข่นะด่างสวยเลยแหละ ก็ขายไปบ้างก็มีนะครับมีขายไปบ้างเนาะเก็บไว้บ้างโอ้อันนี้ไม้หน่อเนี่ย อันนี้ไม้หน่อ อันนี้น่าจะเป็นไม้ไข่นะครับแต่ว่าโตไว น่าจะเป็นไข่ใบใหญ่แหละอันเนี้ย เนี่ยไม้ไข่ทั้งนั้นเลยนะครับ มันก็จะมีด่างๆเขียวๆเหมือนแม่เขาแหละกรรมพันธุ์นะครับ นี่ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะ ส่วนนี้เป็นต้นรากเน่านะครับรากเน่าเนาะผมก็จะอัปเดตให้ดูเลยอันนี้จำชื่อได้ไหมเจ้าบุญรอดนะครับ ตอนนี้ก็มีรากมีอะไรดีละ ก็2 อาทิตย์รดน้ำ1 ครั้งนะครับก็ยังมีเน่าอยู่นะ ไม่ได้หายขาดนะครับไม่สามารถทำให้หายขาดได้นะครับสำหรับ รากเน่านะครับ ผมพยายามแล้วเน่าเป็น 10-20 ครั้งแล้วเนี่ย เน่าจนท้อแล้วซื้อมาพร้อมกับต้นนี้นะครับ ซื้อมาพร้อมกันนะครับแต่ว่า ยังอยู่ต้นนี้อยู่เลย ซื้อมาพร้อมกันแท้ๆนะครับ ซื้อมาพร้อมกัน นี่ส่วนต้นนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้สวยหรอก แต่ <coughs> ถ้ามันด่างอย่างเงี้ยทุกใบอ่ะ มันก็สวยใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้ามันด่างเงี้ยทุกใบทุกใบสักใบอะเนาะ มันก็จะสวยนะครับแต่ถ้าด่างแบบนี้มาก็ทำใจนะครับทำใจเนาะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <coughs> ด่างแบบนี้มาก็ห้ามไม่ได้ ก็ปัดใบไปนะครับ มีแมลงมีอะไรก็ เนาะดูแลเข้าไปนะครับ เนี่ยสีเขียวๆเขียวๆก็มีไหมมีนะครับ ถามว่าเวลาเราไปลุ้นไข่เนี่ย ไปลุ้นไข่มีโอกาสได้เขียวไหมนี่เลยคำตอบนะครับเขียวปัดนะครับ เขียวทุกใบเขียวไม่มีด่าง หรืออาจจะเป็นในกรณีที่ ด่างนิดเดียว มีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีนะก็ปลูกไปนะครับ คุณค่าของไม้มันไม่ได้ลดค่านะครับมันก็เก็บไว้ปลูกเนาะ เนี่ยอันเนี้ยคือทั้งนั้นเลยนะครับ ออดิบ ด่างเหลืองก็ไป ซื้อมาเพิ่มนะครับ แต่ด่างเหลืองเนี่ยที่คัดไว้อยู่ฝั่งเนี้ยไม่ได้ขายนะครับ แต่ครั้งเนี้ย จะเอาไปขายตลาดนัดนะครับ200 300ก็ขายไปนะครับ สวยๆหน่อยก็300-400นะครับ แล้วแต่นะ เพราะว่าขายแถวบ้านดีกว่านะครับไปขายกับ ในกลุ่มเนี่ยไปแย่งเขาขายนะครับ ขายสู้เขาไม่ไหวหรอกเขาสวนใหญ่นะครับ ผมสวนเล็ก ดูความสวยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย สวยไหม มันก็ มีหลายไซส์มีหลายขนาดนะครับ ก็เก็บไว้เนาะเนี่ยด่างๆเหลืองๆหน่อยๆก็เก็บไว้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว <coughs> ไซส์ก็จะประมาณนี้แหละครับ ที่แยกมาครั้งที่แล้วน่าจะ20กว่าไข่ครับ เป็นทุกใบนะครับ วิธีการเพาะไข่ก็ทำให้ทุกท่านได้ดูไปแล้วนะครับ วิธีการเพาะไข่นะ สำหรับวิธีการเพาะไข่ผมทำให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูได้เลยนะครับ เนี่ย เป็นทุกใบแน่นอนนะครับ แต่แค่ว่าตอนแยกออกมาจะดูแลดีไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยใบเล็กเนี่ย ผิดปกติแล้วก็เบาๆน้ำนะครับเบาๆน้ำ2 อาทิตย์ลดทีนึงลดน้อยๆนะครับ ลดทีละน้อยๆถ้าอย่างเงี้ยด่างสวยหน่อยก็ เก็บไว้ทำแม่ในอนาคตแต่กว่าจะโต ก็น่าจะ หลายปีนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ไข่นะครับ กว่าจะได้ลูกจากเขาเนี่ย ก็เป็นปีๆอยู่นะกว่าจะได้ลูกจากเขานะครับ สวยๆก็มีนะครับ เป็นไข่สวยๆเลยอะ เห็นไหม ก็มีนะครับมีเยอะ แต่นี้ซื้อมาแถมมาพร้อมกับบอนหูช้างด่างขาวนะช่วงนี้ก็ราคาลงนะครับ ใครอยากซื้อก็หาซื้อได้เลยนะครับตามในเฟซเนาะ สำหรับวิธีการแยกหน่อเนี่ยผมก็ทำให้ดูไปแล้วนะครับวิธีการแยกหน่อนะทำให้ดูไปแล้วนะครับก็ไปดูได้เลยนะชุดเดียวกันนี่แหละจากต้นแม่เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะไข่การแยกหน่อนะครับที่ทำให้ดูไปเนาะก็ทำให้ดูไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวถ้าต้นเนี้ยออกมาสวยนะตัวเนี้ยนะ ถ้าตัวเนี้ยออกมาสวยอีกใบนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแยกหน่อให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ วิธีการปลูกก็ทำเป็นเนินตรงกลางไว้นะครับนี่แบบนี้เลยทำเป็นเนินๆไว้นะครับ โอเค สำหรับใครมีข้อสงสัยก็สอบถามผมผ่านทาง Facebook ได้เลยนะครับ Cheaw Setthawut อยู่เบิกนะ Facebook ผมนะครับก็สอบถามเข้ามาผ่าน ช่องทางแชทได้นะครับรากนงรากเน่าอะไรก็ถามได้นะผมก็บอกวิธีการที่ผม เคยทำแล้วมันรอดอ่ะผมก็จะบอกตามนั้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ